สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พี่ตุ๊กตานะคะ พี่ตุ๊กตาจะมาแนะนำนะคะ เอ่อ ชุดบำรุงผิวหน้านะคะ คือสีตัวนี้นะคะ ที่พี่ตุ๊กตาใช้นะคะ ที่เห็นนี้นะคะ พี่ตุ๊กตาก็ก่อนการแต่งหน้านะคะ พี่ตุ๊กตาก็จะใช้สีตัวนี้ พี่ตุ๊กตาจะลงเซรั่มตัวนี้ก่อนนะคะ แล้วก็บำรุงผิวหน้านะคะ แล้วก็ฟื้นฟูสภาพผิวหน้าด้วยตัวที่สองนี้นะคะ แล้วก็ก่อนการแต่งหน้าพี่ตุ๊กตาก็จะลงตัวนี้ก็จะเป็น เอ่อ บี บี นะคะ คุมมันกันเหงื่อ แล้วก็กันคุมมันกันเหงื่อ แล้วก็ เอ่อ มีบำรุงไข่ปลาคาเวียร์ด้วยนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นคุมมันกันเหงื่อกันน้ำกันแดด เอ พี เอฟ พี เอ บวกบวกบวก แล้วเนื้อเป็นใยไหม มีครีมบำรุงในตัวด้วยนะคะ แทนแป้งได้ด้วยนะคะ ส่วนตอนกลางคืนนะคะ พี่ตุ๊กตาก็ก่อนนอน พี่ตุ๊กตาก็จะลงด้วยตัวนี้นะคะ เป็นเซรั่มนะคะ บำรุงผิวหน้านะคะ แล้วก็ทำให้หน้าชุ่มชื้นนะคะ ตัวนี้ก็จะทำให้หน้าอุ้มน้ำนะคะ ฟื้นฟูสภาพผิวหน้าคือสองตัวนี้นะคะ เอ่อ มีสาหร่ายแดงด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะ ทำให้หน้าอุ้มน้ำ ชุ่มชื้น อ่อนกว่าวัยนะคะ ขาวกระจ่างใสไร้สิวฝ้านะคะ พี่ตุ๊กตาก็อยากจะมาแนะนำเพื่อนๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ติดต่อสอบถามแท็กเข้าลิงก์ไลน์พี่ตุ๊กตามาได้เลยนะคะ พี่ตุ๊กตามีจำหน่ายนะคะ ก็ยังไงก็สนใจติดต่อสอบถามมานะคะ วันนี้พี่ตุ๊กตาก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย